แต่ว่ากูเลื่อนไปเห็นสาวอันหนึ่งอยู่ทางบ้านหนองนกเขียนบ่ล่ะทางขอนแก่นสเปคเพิ่นมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อกูอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งจนฮอดข้อที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดให้กูถามแหน่เถอะเบิดโจกโลกฟ้ามันมีผู้ดีแบบนั้นอยู่บ่แต่ว่าคันมีก็ดีนั่นแหละแต่ว่าอั่นให้กูถามอย่างหนึ่งได้บ่ในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อสาวเบลหุงข้าวเป็นไปมาข้าวเป็นแล้วบ่ถูเฮือนกวาดบ้านน่ะเฮ็ดเป็นไปเหลียวเบิ่งสเปคสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อผู้ใดสิมีให้เพิ่นอยู่หั่นให้อ้ายถามคักๆซะตัวหุงข้าวเป็นไป
โตสิมาเว้าใส่ผู้บ่าวเฮาสิบ่ได้เด้เพื่อน จั่งใดอ้ายอั๋นเลาก็ที่หนึ่งในใจเฮาคือเก่าหั้นล่ะ ถึงคนอื่นสิว่าเลาสวดลวดแหน่ก็ช่างแต่ว่าจั่งใดเฮาก็ก็น่ารักอะสำหรับเฮานั่นนะ
โตมักคนแบบนั้นตั้งแต่ตอนใดเราอยากรู้
ตั้งแต่ตอนนี้ล่ะเพื่อน
คือเราคนดีดีเป็นหยังโตคือบ่มักเรา
คือแบบ
เราก็
คือแบบว่ามันไปตรงสเปกไปปิ๊งเลาตรงที่ว่าแบบเลาหยิบกินนำแบบนำซุ้มนำแผง
เนี่ยโตมักแบบนั้นติ
อืมมักเฮาสเปกคือมักผู้ชายสวดลวด
เราต้องเฮ็ดตัวแบบใดวะ
โตสิมาเทียบเคียงบ่าวอั๋นกาฬสินธุ์เฮาบ่ได้ดอกเพื่อน จั่งใดบ่าวอั๋นก็ที่หนึ่งในใจอยู่แล้ว เขาน่ะมันบ่ขี้เหล้าคือโต
ได้ดอก
เลาสิสวดลวดแหน่น่ะแต่เลาก็รักจริง
เลาก็บ่ได้สวดลวดดอก เราก็บ่ได้ว่าเลาสวดลวด เราบ่ทันได้ว่าผู้บ่าวโตเดะ แม่นบ่ซั้น